ให้ยายดูหน่อยซิเล่นแบบไหนคะ แบบนี้เหรอ นี่ของเล่นชนิดใหม่ หมุนติ้วๆเลย เอาไว้ทำอะไรคะ บอกยายสิ
หนูเป็นหนูขลม
อ๋อ เป็นพัดลม หนูชื่ออะไรคะ
อันปันแหละ สีสีสายสีเขียว
อ๋อ อ้าว หันหน้ามาใส่ทางนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
หันหันหน้าของเล่นนะคะ โอ้หมุนติ้วๆเลย มันเย็นไหมคะ
เย็น
จริงเปล่า
จริง
นั่น พูดตามยายใช่ไหมคะ
ใช่
เออยายไม่ได้หลอกเด็กพูดนะ หนูชื่ออะไรคะ พูดดังๆสิ
เลย
อุ้ย หลุดแล้ว อุ้ย ทำไงล่ะลูกเอ้ย ซื้อมากี่บาทเนี่ย
เธอยาย